โชกุน The Ranking ภูมิใจเสนอเจ็ดอันดับหุ่นเมนหลักเซนไตที่ปรากฏตัวช้าที่สุดในซีรีส์ของตัวเอง หลังจากที่ทำหัวข้อเกี่ยวกับพวกหุ่นเมนหลักที่ปรากฏตัวช้าที่สุดในรายการประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุไป เลยเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำคลิปจัดอันดับนี้ขึ้นมา ซึ่งหุ่นเมนหลักทั้งหมดในคลิปนี้จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัว เหมือนในคลิปที่แล้วต่อเจ็ดอันดับด้วยกัน เพราะมีหุ่นบางตัวที่ปรากฏตัวตอนเดียวกันแต่คนละซีรีส์เลยจะมีบางตัวที่ติดอันดับซ้ำกับอีกตัวเหมือนกัน และภายในคลิปนี้จะไม่ได้มีแค่การจัดอันดับเพียงอย่างเดียวนะ มีการใส่เกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับเซนไตที่พวกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่รู้อีกด้วย ซึ่งอาการจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกัน แต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการโทคุอนิเมะและพวกฮีโร่จากฝั่งอเมริกากันด้วยนะครับ งั้นก็อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า เชิญไปรับชมคลิปนี้กันได้เลย อันดับที่เจ็ดแพ็คไคเซอร์จากซีรีส์ลูแปเรเจอร์ปะทะแพ็คเรนเจอร์กับคิราเมจินจากซีรีส์ขบวนการมณีมันตาคิราเมเจอร์มาติดอันดับพร้อมกันเลยสำหรับสองหุ่นรบจากซีรีส์ขบวนการเซนไตยุคเซนไปเจอร์โดยทั้งสองหุ่นนี้จะปรากฏตัวในตอนที่สามเหมือนกันเลย แต่คนละซีรีส์กันนะ โดยแพ็คไคเซอร์อย่างที่รู้กันแล้วนะ ว่ามันปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่สามของซีรีส์ลูแปงปะทะแพ็คซึ่งเป็นตอนเปิดตัวของหุ่นตัวนี้ทั้งที แต่บทกลับจืดจางออกมามากเลย ก็นะ ในช่วงแรกของซีรีส์นี้ บทยังเทไปทางของฝั่งลูแปนเรนเจอร์อยู่เลย ส่วนพวกแพ็คเรนเจอร์ในซีรีส์เดียวกัน บทก็ตัวประกอบตัวประกอบ และนั่นก็ทำให้การเปิดตัวของหุ่นรบของแพ็คเรนเจอร์อย่างแพ็คไคเซอร์ดูธรรมดาต๊อดต่อยไปเลย ช่างน่าสงสารจริงๆ ตัดสารภาพมาที่ฝั่งของคิราเมจิน หุ่นรบของขบวนการคิราเมเจอร์ ที่ตอนเปิดตัวในซีรีส์คิราเมเจอร์ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ก็เป็นตอนเกี่ยวกับคิราเมบลูเอสประจำทีมของคิราเมเจอร์นะตอนนั้นนะ ได้ซาบซึ้งในพวกพ้องของคิราเมเจอร์ที่คอยมาช่วยเขาจากคำสาปของจาเมจิประจำตอน เลยทำให้เอสประจำทีมอย่างคิราเมบลูตระหนักได้ว่าจะแบกรับเป็นโอเปเอสไปทำไม สู้ด้วยกัน ห้า คนอย่างนี้แหละ ไม่สิสิบคนเลยต่างหากพวกมาชินกล่าว และนั่นก็ทำให้คิราเมเรสผู้เป็นหัวหน้าทีม ได้ปิ๊งไอเดียในการรวมพลังของเหล่าห้าคิราเมเจอร์กับห้ามาชิน ไว้ด้วยกันจนก่อเกิดเป็นคิราเมจินไปในที่สุด และเขาเผชิญหน้าต่อสู้กับอสูรจาเมนอย่างเมามัน ยิ่งเอาเพลงเปิดมาบิ้วประกอบฉากต่อสู้ก็มันขึ้นไปอีก เลยทำให้ตอนเปิดตัวของคิราเมจินที่ถึงแม้ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากเมื่อเทียบกับตอนเปิดตัวของหุ่นเมนหลักตัวอื่นๆ แต่อย่างน้อยก็ดูมี impact กว่าแพ็คไคเซอร์อยู่แล้วนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเปิดตัวมาได้เท่ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ทั้งคิราเมจินและก็ทั้งแพ็คไคเซอร์ เกร็ดน่ารู้ตามหลักแล้วคิราเมจินที่พวกเราเห็นว่ามันรวมร่างโดยมาจินทั้ง ห้า ตัว แท้จริงแล้วมีมาจินมารวมร่างกันแค่ สี่ ตัวเอง ประกอบไปด้วยไฟเออร์ชเวโรมักและก็เฮลิโกส่วนเจตตาที่เป็นมาชินตัวที่ ห้า นั้น ไม่สามารถประกอบไปอยู่ส่วนไหนของคิราเมจินได้ นอกจากจะเป็นดาบให้กับคิราเมจินใช้ในการต่อสู้แทน ซึ่งการประกอบร่างรูปแบบนี้ก็เคยมีมาก่อนแล้ว นั่นก็คือเคียวริวซามูไรฮาโอจากขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์ที่รวมร่างกันโดยเหล่าโอริกามิทั้ง สิบเอ็ด ตัว แต่ก็มีเคียวริวโอริกามิมาเป็นดาบให้กับซามูไรฮาโอจนกลายเป็นเคียวริวซามูไรฮาโอคือแค่ถือดาบก็นับว่าเป็นการรวมร่างได้แล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลย อันดับที่ หก มูเทคิโชกุนจากซีรีส์ขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์กับมาจิคิงจากซีรีส์ขบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์ต้องบอกเลยว่าทั้งสองหุ่นนี้ต่างก็มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันเอามามากเลย ทั้งมูเทคิโชกุนที่ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์คาคุเรนเจอร์ตอนที่ สี่ ที่เกิดจากการรวมร่างกันของเหล่าคาคุเรนเจอร์ที่ขยายร่างกายเป็นเคียวไดจูโช ส่วนมาจิคิงก็ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สี่ ของซีรีส์มาจิเรนเจอร์เหมือนกัน แถมรวมร่างกันโดยเหล่ามาจิเรนเจอร์ที่กลายร่างเป็นเหล่ามาจินอีกด้วย คือมันเหมือนกันตรงนี้นี่แหละ ทั้งปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สี่ เหมือนกันแต่คนละซีรีส์และยังรวมร่างกันโดยเหล่าสมาชิกภายในขบวนการที่กลายร่างเป็นหุ่นอีกทีด้วย ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็น Easter egg กันแน่นะ ใครรู้ช่วยตอบคอมเมนต์มาด้วย เกร็ดน่ารู้ King Caliber อาวุธประจำตัวของมาจิคิงจะเป็นการนำอาวุธและชิ้นส่วนของเหล่ามาจิน มาประกอบกันเป็นดาบ King Caliber เล่มนี้ขึ้นมา ซึ่งกิมมิครูปแบบนี้จะถูกสานต่อมาโดยเซนเรคุเซนไคโอ จากขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์ ที่มีดาบเซนเรคุเซนไคซอสที่เป็นการรวมอาวุธของเหล่าคิคานอยทั้ง สี่ และในบรรดาหุ่นรบเซนไตมีปีกทั้งหมดนั้นมาจิคิงถือได้ว่าเป็นหุ่นรบเซนไตที่มีปีกขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ยังไม่มีหุ่นตัวไหนที่ล้มแชมป์ปีกที่มหึมานี้ได้เลยสักตัว แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีผู้ท้าชิงที่จะมาล้มแชมป์ปีกที่ขนาดใหญ่มหึมานี้ได้แล้วล่ะ แต่ขอไม่บอกว่าเป็นตัวไหนนะ ดูคลิปให้จบก่อนเดี๋ยวได้รู้กัน อันดับที่ ห้า Battle Fever Robo จากซีรีส์ Battle Fever J และ อาร์ วี Robo จากซีรีส์ขบวนการรถซิ่งคาเรนเจอร์ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งสองตัวนี้จะมาติดอันดับเดียวกันได้ เพราะปรากฏตัวในตอนที่ ห้า เหมือนกันแต่คนละซีรีส์ โดยฉากเปิดตัวครั้งแรกของ Battle Fever Robo ถึงแม้จะไม่เคยได้ดูซีรีส์ Battle Fever J แบบจริงๆจังๆก็เถอะ แต่ก็ไปแอบส่องนิดหน่อยว่ามันเปิดตัวมายังไง ก็ถือว่าสมกับที่เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกในจักรวาลเซนไตเลยจริงๆ ถึงแม้จะไม่ได้เกิดมาจากการรวมร่างเป็นหุ่นยนต์เพียวๆเลย แต่ก็เปิดตัวมาได้เท่ตามสไตล์ยุคโชวะเลยทีเดียว ส่วนฉากเปิดตัวของ อาร์ วี Robo หรือ Ranger Vehicle Robo ไม่เคยดูคาเรนเจอร์เหมือนกัน แต่ก็ไปแอบส่องดูมาแล้ว ขอบอกเลยว่าฮามากๆ และใช้เวลารวมร่างกันนานชิบหายเลย ก็จะรวมร่างเสร็จแม่งล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ย และพอรวมร่างเป็น อาร์ วี Robo เสร็จ ก็ใช้ท่าไม้ตายปิดฉากแม่งเลย ทีเดียวจอดไม่ต้องมีลีลาเยอะ เพราะหนังแม่งจะจบอยู่แล้วเนี่ย แต่ก็ถือว่าเท่และแหวกแนวกันไปสำหรับหุ่นตัวนี้ เกร็ดน่ารู้ต้นแบบของ Battle Fever Robo นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Leopardon หุ่นรบประจำตัวของโตเอะสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเวอร์ชันญี่ปุ่นที่อำนวยการสร้างโดยโตเอะคอมพานีและ Marvel Comics หากไม่ได้เลโอพาดอนมาเป็นต้นแบบให้ป่านนี้เราก็คงจะไม่ได้เห็นพวกหุ่นรบในจักรวาลเซนไตจนถึงปัจจุบันนี้แน่ๆเลย ต้องขอบคุณหุ่นรบของไอ้เจ้าแมงมุมสไปเดอร์แมนเลยจริงๆ อันดับที่สี่ เจ็คอิคารอสจากซีรีส์ขบวนการวิหกสายฟ้าเจ็คแมนและโกบัสเตอร์โอจากซีรีส์ขบวนการจารชนโกบัสเตอร์มาถึงสองหุ่นเมนหลักจากสองขบวนการที่อีกขบวนการหนึ่งแหวกแล้วปังอย่างเจ็คแมนส่วนอีกขบวนการแหวกแล้วแปลกอย่างโกบัสเตอร์โดยการปรากฏตัวของหุ่นทั้งสองนี้จะปรากฏตัวในตอนที่หกเหมือนกันเลยแต่คนละซีรีส์ซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ็คอิคารอสในซีรีส์เจ็คแมนนั้นโคตรทุลักทุเลเลยพวกเจ็คแมนต้องมาฝึกการรวมร่างกันเป็นเจ็คอิคารอสแต่ก็ไม่สามัคคีเอาซะเลยเพราะพี่แบ็คคอนดอร์สีดำประจำทีมคนเดียวพอรวมร่างเป็นเจ็คอิคารอสกันสำเร็จและไปสู้กับปีศาจก็โดนปีศาจกระทืบกลับมาซะงั้นเพราะไม่มีเรดฮอคหัวหน้าทีมมาคอยช่วยขับหุ่นตัวนี้ด้วยแถมพี่แกก็ถูกขังอยู่ในตัวปีศาจเลยเสียเปรียบขนาดนี้พอช่วยเรดฮอคกลับมาได้และช่วยกันขับทั้งห้าคนเท่านั้นแหละเก่งขึ้นมาทันทีอย่างกับว่าไอ้ที่โดนกระทืบเมื่อกี้นี่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตอนเปิดตัวโกบัสเตอร์โอก็มีอะไรคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันมีการฝึกการรวมร่างบ้างมีพวกพ้องโดนจับตัวบ้างแถมเปิดตัวครั้งแรกในตอนที่หกเหมือนกันอีกพล็อตเรื่องมันคล้ายๆกับตอนเปิดตัวเจ็คอิคารอสทุกประการเลยแค่ไม่มีฉากโดนกระทืบก่อนและค่อยโชว์เท่แบบเจ็คอิคารอสให้ขายขี้หน้าเล่นก็เท่านั้นเอง เกร็ดน่ารู้อีกแล้วโกบัสเตอร์โอและหุ่นยนต์ในซีรีส์โกบัสเตอร์เป็นหุ่นยนต์เซนไตซีรีส์สุดท้ายที่มีฉากการซ่อมแซมหุ่นภายในเรื่องซีรีส์ขบวนการถัดจากโกบัสเตอร์เป็นต้นไปจะไม่มีฉากอย่างนี้ให้พวกเราได้เห็นอีกแล้วเพราะหุ่นบางขบวนการจะเป็นสิ่งมีชีวิตมีชีวิตจิตใจเลยบางขบวนการจะเสกหุ่นออกมาจาก gimmick item บ้างหรือไม่ก็บางขบวนการจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เองแม่งเลยอะไรก็ว่ากันไปซึ่งก็หวังว่าในภายภาคหน้าเราคงจะได้เห็นฉากซ่อมแซมหุ่นยนต์ที่พวกเราคิดถึงคิดถึงในซีรีส์เซนไตสักเรื่องหนึ่งน่าคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นมากเลย อันดับที่สามจอมเผด็จการไดจูจิน โอเรนเจอร์โลโบ แล้วก็กิงไกโอ มาติดอันดับเดียวกันทั้งสามตัวเลย โดยทุกตัวแต่ละซีรีส์จะปรากฏตัวในตอนที่เจ็ดเหมือนกัน การปรากฏตัวครั้งแรกของไดจูจิน หุ่นเทพเจ้าจอมเผด็จการจะเป็นตอนเกี่ยวกับพวกเด็กๆที่ถูกปีศาจโดล่าสฟิงค์จับและเสกให้กลายเป็นต้นไม้ และรวมถึงพวกจูเรนเจอร์อีกสี่คนยกเว้นไทแรโนเรนเจอร์ด้วยไทแรโนเรนเจอร์สีแดงผู้เป็นหัวหน้าทีม เลยต้องตามหาไดโนคริสตัลทั้งห้า ไอเทมที่ซ่อนสุดยอดของพลังเอาไว้ เพื่อช่วยพวกเพื่อนๆที่ถูกเสกให้กลายเป็นต้นไม้ให้ได้ และเมื่อช่วยมาได้แล้ว พวกเขาทั้งห้าคนก็ได้ผสานพลังของไดโนคริสตัลเข้ากับเหล่าไดโนเสาร์เทพิทักษ์จนก่อกำเนิดเป็นหุ่นเทพเจ้าจอมเผด็จการไดจูจินนี้ขึ้นมา เพื่อเข้าเผชิญหน้ากับปีศาจโดลาสฟิงค์นั่นเอง ส่วนการปรากฏตัวครั้งแรกของกิงไกโอในซีรีส์กิกาแมนนั้นพล็อตเรื่องก็คล้ายๆกันเลย เมื่อพวกสัตว์เทวะคู่หูสุดแกร่งของพวกกิกาแมนถูกผนึกให้กลายเป็นหินโดยพวกบารุบันเหล่ากิกาแมนทั้งห้าคนเลยต้องปลุกพลังของดาบเขี้ยวพิฆาตอาวุธที่ซ่อนเร้นพลังอันพิศวงเอาไว้จนทำให้พวกสัตว์เทวะกลับสู่สภาพเดิมและยังทำให้วิวัฒนาการเป็นหุ่นเหล็กสัตว์เทวะและก็ทำการรวมร่างจนกลายเป็นกิงไกโอเพื่อเข้าเผชิญหน้ากับพวกบารุบันไปพร้อมกับเหล่ากิงกาแมนทั้งห้าเป็น story การเปิดตัวที่น่าสนใจเลยจริงๆ ส่วนการปรากฏตัวครั้งแรกของโอเรนเจอร์โลโบนั้นเราขอข้ามไปก่อน เพราะเรายังไม่รู้ story การเปิดตัวของพี่แกเลยว่าเปิดตัวมาได้เท่ขนาดไหน เกร็ดน่ารู้ไดจูจินจากจูเรนเจอร์และกาโอคิงจากกาโอเรนเจอร์มีกิมมิคการรวมร่างที่คล้ายคลึงกันอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือรวมร่างกันเป็นพาหนะอะไรสักอย่างก่อนและค่อยเปลี่ยนร่างกายมาเป็นหุ่นยนต์ ซึ่งในภายหลังทั้งสองหุ่นนี้ก็ได้มาเป็นดีไซน์ต้นแบบให้กับเซนไคจูรันและเซนไคกาออนจากเซนไคเจอร์ที่เป็นคู่ best match ในการรวมร่างเป็นเซนไคโอจูรากาออนถือว่าเป็นความบังเอิญเล็กๆน้อยๆที่น่าเหลือเชื่อเลยจริงๆที่ต้นแบบของจูรันกับกาออนอย่างไดจูจินกับกาโอคิงจะมีกิมมิคการรวมร่างที่คล้ายคลึงกันอย่างนี้ อันดับที่สองไดเลนโอจากซีรีส์คาวการห้าพลังดวงดาวไดเรนเจอร์ขออันดับนี้ไปคนเดียวเลยสำหรับไดเลนโอเพราะพี่แกปรากฏตัวในซีรีส์ไดเรนเจอร์ตอนที่แปดซึ่งก็ไม่มีหุ่นเมนหลักตัวไหนเลยที่ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่แปดของซีรีส์ตัวเองโดยการปรากฏตัวครั้งแรกของไดเลนโอนั้นต้องแลกมาด้วยการเสียสละของพ่อของริวเรนเจอร์อย่างจางเหลียวผู้เป็นริวเรนเจอร์คนก่อน หลังจากที่จางเหลียวได้ทรยศต่อพวกโกมาจนโดนพวกโกมาฆ่าตายไป ซึ่งก่อนตายเขาก็ได้บอกกับผู้เป็นลูกชายอย่างเลียวริวเรนเจอร์คนปัจจุบัน เกี่ยวกับวิธีการรวมร่างเป็นไดเรนโอนั้นนั่นก็คือต้องใช้พลังของลูกแก้วสวรรค์ผสานเข้ากับเหล่าสัตว์เทพดาราทั้งห้าตนและทำการรวมร่างจนก่อกำเนิดเป็นไดเรนโอหุ่นอัศวินห้าดาวตนนี้ขึ้นมาเรียกได้ว่ากว่าจะรวมร่างกันได้ต้องแลกมากับชีวิตของพ่อพระเอกเลย เกร็ดน่ารู้ก่อนที่จะมารวมร่างกันเป็นไดเรนโอในตอนที่ แปด ก่อนหน้านั้นในตอนที่ หก ก็ได้มีร่างรวมกันระหว่างเหล่าสัตว์เทพดาราทั้งสี่ตนยกเว้นริวเซโอ อย่างเทนคูคิเดนพาหนะที่เอาไว้ใช้สำหรับให้ริวเซโอขึ้นไปขี่เพื่อต่อสู้และโจมตีทางอากาศ ซึ่งกิมิกการรวมร่างกันโดยยกเว้นสีแดงเอาไว้ และภายหลังก็รวมร่างกันครบ ห้า คน ก็ได้ถูกสานต่ออีกครั้งในซีรีส์ของมาจิเรนเจอร์กับมาจิดราก้อนร่างรวมรูปแบบมังกรก่อนที่จะมีมาจิคิงซึ่งเป็นการรวมร่างกันระหว่างเหล่ามาจินทั้งสี่ยกเว้นน้องเล็กอย่างมาจิฟินิกซ์และภายหลังจึงมารวมร่างกันครบทุกคนจนกลายมาเป็นมาจิคิงและกิมิกการรวมร่างรูปแบบสวมเกราะของไดเรนโอก็ถูกสานต่อไปในซีรีส์ของโกบัสเตอร์อย่างโกบัสเตอร์โอที่มีการรวมร่างรูปแบบสวมเกราะเหมือนกันถือว่าเป็นการสานต่อกิมิกได้ดีเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่งดอนโอนิไทจินจากซีรีส์ขบวนการนักรบอวตารดอนบราเธอร์ส ของอันดับหนึ่งอย่างขาดลอยแบบไม่ต้องสงสัยกันเลยสำหรับหุ่นเมนหลักที่ปรากฏตัวช้าที่สุดในจักรวาลของซุปเปอร์เซนไตกับการปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ดอนบราเธอร์ตอนที่ สิบสอง ซึ่งการเปิดตัวครั้งแรกในช่วงตอนที่ สิบสอง แบบนี้ในซีรีส์เซนไตส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงเปิดตัวพวกหุ่นหลอกหรือไม่ก็ร่างรวมขั้นสุดยอดซะมากกว่าแต่ตัวนี้เป็นถึงระดับหุ่นตัวหลักของดอนบราเธอร์เลยทีเดียวแต่เสือกเปิดตัวช้ามากซึ่งการเดบิวต์ของหุ่นตัวนี้ที่พวกเรารอคอยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยถือว่าทำได้แหวกแนวเอามากๆทั้งการรวมร่างสุดโอลหม่านโอละเวงมีโชว์เทพในร่างตัวเท่ามนุษย์ก่อนและค่อยขยายร่างเป็นร่างหุ่นยักษ์แล้วมาโชว์เทพกันต่อในร่างหุ่นยักษ์กับการปะทะกับฮิโตสึคิงที่สุดแสนจะอีลูตุงนังแต่แฝงไปด้วยความเท่และปิดฉากด้วยท่าไม้ตายกำจัดฮิโตสึคิงและชนะอย่างน่าองอาจถือว่าเป็นฉากเปิดตัวที่น่าประทับใจเลยจริงๆสำหรับหุ่นดอนโอนิไทจินนอกจากจะเปิดตัวช้าที่สุดแล้วยังเปิดตัวมาได้เท่อีกด้วยเพราะฉะนั้นจึงขอมอบอันดับที่หนึ่งนี้ให้กับหุ่นตัวนี้ตัวเดียวไปเลย เกร็ดน่ารู้ดอนโอนิไทจินถือว่าเป็นหุ่นเมนหลักตัวที่สองที่สามารถถืออุปกรณ์แปลงร่างของเซนไตขบวนการตัวเองซึ่งตัวแรกที่สามารถถืออุปกรณ์แปลงร่างของขบวนการตัวเองได้นั่นก็คือลูแปงไคเซอร์แห่งขบวนการจอมโจรลูแปงเรนเจอร์ ที่มาเป็นแค่ Stand ซี จี ปืน วี เอส Changer ขนาดยักษ์เพื่อให้ลูแปงไคเซอร์ใช้ในการปิดฉากศัตรูแต่ของโอนิไทจินจะเฟี้ยวกว่านั้นเลยก็คือมันถืออุปกรณ์แปลงร่างของจริงเลยเพื่อใช้ในการขยายร่างเป็นร่างหุ่นยักษ์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่และเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโชกุน The Ranking ในคลิปนี้เป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้งถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again.